พี่ลุงพาแม่ลินไปหาหมอได้ไหมคะ พอดียังมีเวลาอยู่อะค่ะ
นี่ไม่ได้หรอกนะ ฉันจะต้องรีบเข้าไปสัมภาษณ์งานอย่า
ได้ข่าวว่าลูกสาวลุงอะ เขาได้ผัวฝรั่งแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับผัวฝรั่งไม่ใช่หรอ
แม่ แม่เป็นอะไรอะคะ
อ่ะลินเหรอลูก
แม่เป็นอะไรอะ
ลิน แม่น่ะไม่สบายนะลูกเพราะว่าอากาศมันร้อน ว่าแต่ลูกน่ะไปสมัครงานมาได้หรือเปล่านะลูก
เขานัดสัมภาษณ์อีก2 วันนะคะแม่ แล้วนี่แม่ทานยาหรือยังคะ
อ๋อ แม่น่ะยังไม่ได้กินยาเลยลูก แม่ไม่มีแรงแม่ก็เลยนอนนะลูก
ไม่งั้น เดี๋ยวลินไปต้มข้าวต้มให้แม่กินดีกว่าเนาะ แม่จะได้ทานยา
แม่ขอบใจลูกมากเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่รอลินแป๊บนึงนะ
จ้า
พี่ตาย ยายลิน เห็นเธอไปสมัครงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเขานัดสัมภาษณ์อีก2 วันค่ะ
อ๋อเหรอฉันหวังว่าเธอคงจะได้งานนะ แต่คิดไปคิดมาฉันก็ อยากจะบอกว่าเธอก็อย่าหวังมากเลย จริงๆแล้วว่าเธอก็ไม่น่าจะเสียเวลาไปเรียนเลยนะที่ผ่านมาน่ะเพราะยังไงอ่ะเธออ่ะ เหมาะสมที่จะเป็นแม่บ้านเหมือนแม่เธอมากกว่าเพราะว่า โง่พอกันอะนะ
เป็นแม่บ้านต้องโง่ด้วยเหรอคะ
โอ๊ยตายแล้วแค่คำถามง่ายๆก็ยังตอบไม่ได้เลยแบบนี้เขาเรียกว่าโง่หรือเปล่าล่ะโอ๊ยฉันไม่เสียเวลาคุยกับคนโง่แบบแกแล้ว ฉันไปหาเที่ยวหาของกินตามห้างดีกว่า ทำงานต่อไปนะจ๊ะ
ทำไมต้องว่าเราด้วยแค่เป็นแม่บ้านเฉยๆก็ว่า แม่ข้าวต้มมาแล้วค่ะ
จ้าลูก
ทานข้าวต้มกัน
อร่อยมากเลยจ้ะลูก
แม่ ถ้าแม่ยังไม่หายอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลินพาไปหาหมอนะ
ลินลูกแม่น่ะไม่เป็นไรหรอกแม่เป็นแค่หวัดเองเดี๋ยวซื้อยามากินแม่ก็หายละนะลูกนะไม่ต้องไปหาหรอกหมอนะลูก
แต่ว่าแม่อะเป็นมา2 วันแล้วนะคะ ไม่รู้ล่ะ ถ้าแม่ยังไม่หายอ่ะพรุ่งนี้หนูจะพาแม่ไปหาหมอ
ตายแล้วนี่ยายลิน ยังไม่ไปสัมภาษณ์งานอีกเหรอฮะมัวทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ตกงานหรอก
ลินต้องพาแม่ไปหาหมอเมื่อคืนนะคะ แล้วแม่ตัวร้อนทั้งคืนเลย
ลินลูก วันนี้ลูกจะไปสัมภาษณ์งานเหรอรีบไปสัมภาษณ์งานเถอะนะไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกแม่น่ะยังไหวอยู่ลูกไปเถอะนะลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ งานมีตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ลินน่ะมีแม่เพียงคนเดียว ลินต้องเลือกแม่ไว้ก่อน
เฮ้ย โถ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 ทำไมถึงได้น่าสงสารอย่างนี้เนี่ย เลือกแม่น่ะดีแล้วนะ แม่คนดีโถ แล้วเธอจะหาตังค์ที่ไหนล่ะ มาเลี้ยงแม่เธออ่ะ คนจนอย่างเธอเรียนมาน้อยมากไปสัมภาษณ์งานยังไงอ่ะก็ไม่ได้งานอยู่ดีแหละลิน
พี่ลุงคะ พี่ลุงมีรถไม่ใช่เหรอคะ พี่ลุงพาแม่ลินไปหาหมอได้ไหมคะ พอดียังมีเวลาอยู่อะค่ะ
นี่ไม่ได้หรอกนะ ฉันจะต้องรีบเข้าไปสัมภาษณ์งานอย่าเดี๋ยวก็ตกงานกันพอดีว้ยและอีกอย่างหนึ่งแกไม่เห็นเหรอเนี่ยฮะรถฉันน่ะเพิ่งออกมาใหม่ป้ายแดงอยู่เลย ถ้าแม่แกเข้าไปอ้วกใส่ในรถฉันจะทำยังไง เหม็นก็เหม็นสกปรกจะตายว้ยไม่เอาด้วยหรอกเสียเวลาไปดีกว่า
แม่
ว้าว ว้าว บริษัทนี้แหละที่เหมาะสมกับฉันที่สุดเลย perfect ทุกอย่าง ต้องแบบนี้สิ
เออ พี่ลุง
เอานี่ยายลิน แกพาแม่แกไปหาหมอกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่ลุง พี่ลุงคะเขายังไม่สัมภาษณ์ใช่ไหมคะนึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว
นี่ แกเรียนมาน้อยเหลือเกินเนาะแกถึงไม่เข้าใจโลกสัจธรรมอะไรเลยฮะเรียนก็ต่ำไม่รู้จะมาทำไมเนี่ยต่อให้แกมาทันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ อ๋ออย่างว่าแหละก็คงจะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งอะตำแหน่งแม่บ้านไงเหมาะสมกับแกดี
สวัสดีครับ พวกคุณสองคนมาสัมภาษณ์งานในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มาตรงเวลาเลยนะคะพร้อมสัมภาษณ์งานเลยค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีเจ้านายวันนี้เขาติดธุระนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับ อาจจะมาช้านิดนึง
ได้ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เออ เออ
ครับ ผมตี้ ประธานกรรมการบริษัทมายากรุ๊ป ตกลงผมขอสรุปรับคุณลินเข้าทำงานตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ
เป็นแบบนี้ได้ยังไงคะคุณยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งฉันก็เรียนจบมาสูงประสบการณ์น่าจะดีกว่าทำงานก็น่าจะดีกว่านะคะแต่ทำไมรับ คุณลินล่ะคะ
ผมยอมรับนะครับ ว่าประสบการณ์การทำงานทุกอย่างของคุณดีกว่า แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่คุณลินเขาดีและสูงกว่าคุณ
อะไรคะ
คุณค่าของความเป็นคนไงครับ
ไม่ได้หรอกนะ ฉันจะต้องรีบเข้าไปสัมภาษณ์งานอย่าเดี๋ยวก็ตกงานกันพอดีและอีกอย่างหนึ่งถ้าแม่แกเข้าไปอ้วกใส่ในรถฉันจะทำยังไงเสียเวลาไปดีกว่า
แม่
คุณครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอดีว่าแม่ฉันไม่สบายอะค่ะฉันจะพาแม่ไปโรงพยาบาล แต่ฉันยืนรอรถแท็กซี่รถแท็กซี่ก็ยังไม่ผ่านมาสักทีอะค่ะ
อ้าวเหรอครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณคุยกับผู้หญิงคนนั้นนี่ว่าวันนี้คุณก็มีสัมภาษณ์งานเหมือนกัน ถ้าไปไม่ทัน ก็ไม่ได้งานสิครับ
งานอะไม่เป็นไรค่ะฉันยอมอดนิดนึงแล้วหางานใหม่ แต่แม่ เป็นคนที่เลี้ยงดูฉันมา ฉันน่ะจะเสียท่านไปไม่ได้
คุณโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่มีลูกที่ดีแบบนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวคุณพาแม่คุณขึ้นรถผม แล้วเดี๋ยวผมไปส่งแม่คุณที่โรงพยาบาล ส่วนคุณก็รีบไปสัมภาษณ์งานเหมือนนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน ส่วนเรื่องแม่คุณเดี๋ยวผมเป็นธุระให้ที่โรงพยาบาลเองครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มีน้ำใจ ถ้ามีโอกาสอ่ะฉันจะตอบแทนน้ำใจคุณ
คนดีกตัญญูแบบคุณผมยินดีช่วยครับ
ไปเถอะลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกนะ
ค่ะ
คงไม่ต้องบอกถึงเหตุผลนะครับ คุณลินพรุ่งนี้คุณมาทำงานได้เลยนะครับ จิมเดี๋ยวช่วยสอนงานคุณลินด้วยนะครับ
รับทราบครับ
ส่วนเรื่องแม่คุณไม่มีอะไรมากไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายผมก็จัดการให้หมดแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ ท่านประธานที่ไว้วางใจลิน แล้วก็ยังช่วยเหลือลินยังมีน้ำใจกับลินอีก
ไม่เป็นไรนะครับ คนดีอย่างคุณผมยินดีช่วย ส่วนเรื่องที่จะตอบแทนคุณไม่ต้องนะครับแค่ทำงานให้ขยัน และทำให้ดีก็พอ ส่วนคุณลุง ถ้าอยากร่วมงานกับบริษัทเรายังมีตำแหน่งแม่บ้านว่างนะครับทำไมรังเกียจ เดี๋ยวจิมช่วยจัดการต่อด้วยนะครับผมมีประชุมต่อ
ได้ครับท่านประธาน
ยินดีค่ะ
ที่ฝนจะตกแต่เช้าเลย
ช่วงหน้าฝนก็เงี้ยนะลุง
เออ
โอ้ยลุงกี่ปีกี่ปีก็ยังขายโจ๊กเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืมก็ลุงยังไหวอยู่นะก็เลยทำไปก่อน แต่ไปอยู่กรุงเทพมาตั้งหลายปีแล้วกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
อยู่เฉยๆไม่ได้หรือเปล่าลุง ได้ข่าวว่าลูกสาวลุงอะ เขาได้ผัวฝรั่งแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับผัวฝรั่งไม่ใช่หรอ ก็อย่างว่าแหละเนาะลุงใครจะอยากมานั่งขายโจ๊กเหมือนลุงล่ะ เขาก็เลยทิ้งลุงอะไปอยู่กับผัวที่ต่างประเทศนะสิ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกฉันแวะมาทักทายนะจ๊ะ เอกกาแฟดำหวานน้อยแก้วหนึ่งจ้า
ได้จ้ารอแป๊บนึงนะ
อืม
มาแล้วจ้า นี่กาแฟดำ
จ้ะ หอมจัง
อ้าวว่าแต่ว่าทำไมวันนี้มาคนเดียวล่ะแล้วแฟนแกที่อยู่กรุงเทพไปไหนล่ะ
อ๋อ เขาไปประชุมที่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ เออ ตอนเนี้ยเป็นหัวหน้าคนแล้วนะ
เออดีเลยสิแบบนี้แกก็สบายเลยดิไม่ต้องลำบากแล้วเนาะ เออว่าแต่แล้วแม่แกเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
แม่ฉันสบายดี ไม่ลำบากเหมือนลุงพัด เห็นขายโจ๊กเหมือนเดิม สงสัยลำบากไปจนตาย
ลุงแกไม่
แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ว้ารีบไปไหนอะ
อะไร
ตังค่ากาแฟอะ
สักครู่นะคะสักครู่นะคะ เท่าไหร่เท่าไหร่
20
อ่ะ
อะไรของมันวะเนี่ยเออ จะรีบไปไหน
เออเป็นไงบ้างหนูตองเสื้อผ้าขายดีไหม
ก็ขายดีบ้างอยู่นะก็มีลูกค้ามา survey ดูบ้างแหละเออแต่ก็เงียบๆใช่ฝนตกเออ
ช่วงนี้แย่หน่อยเนาะฝนตก
ป้าพรส้มตำที่สั่งไว้ได้หรือยังจ๊ะ
จ้าแป๊บหนึ่งนะจ้ากำลังทำให้จ้า
เสื้อผ้าสวยจังเลย ช่วงนี้เป็นยังไงตองขายดีไหม
ก็เรื่อยๆอะจ้า แล้วเนี่ยมาซื้ออะไร
ก็มาหาซื้อผักซื้อปลาให้แม่นะจ๊ะ
อ๋อเออทำไมไม่ชวนแม่มาเที่ยวด้วยล่ะ คิดถึง <laughs> เออพูดก็พูดนะ
อืม
เห็นวาแล้วอ่ะก็นึกถึงลูกแพร ลูกแพรที่เป็น ลูกสาวลุงพัดอ่ะ
อ๋อ
เออ ก็ไม่เห็นมาเลยอ่ะคิดถึง
มันทิ้งพ่อมันไปแล้วจ้ะ
มันไม่ได้ทิ้ง
หนูว่าส้มตำเสร็จแล้วจ้า
โอ๊ยเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยคุยกันจ้า
เอ้ยวันนี้กินฟรี ลุง ขิงเยอะๆนะ
ได้ได้
เอ้าวา
คะ
มากินโจ๊กกันโจ๊กฟรี
ใครเลี้ยงอ่ะ พี่บอยเหรอ
โอ้ยไม่อยากเลี้ยงหรอก ลุงแกเลี้ยงอ่ะเห็นป้ายไหมนะโจ๊กกินฟรี
กินฟรี กินฟรีเนื่องจากโอกาสอะไรอ่ะ
ก็ลุงพัดแกจะหยุดหลายวันเพื่อไปต่อเติมบ้าน ไอ้เลี้ยงฉลองรับขวัญหลานคนใหม่ของแกเพิ่งคลอดเมื่อวานนี่เอง ลุงแกวาสนาดีจริงๆเนาะ มีบ้านหลังละหลายหลายล้าน
ลุงแกเนี่ยนะ มีบ้าน หลังละหลายหลายล้าน
เอ้า พี่วาไม่รู้เหรอ ว่าไอ้แพรลูกสาวลุงเขาอะที่ได้ผัวฝรั่งอะ มันจะชวนลุงไปอยู่ต่างประเทศด้วยแต่ลุงแกไม่ไปแกอยากอยู่ที่นี่และขายโจ๊กอยู่แบบเนี้ยแกว่ามันสนุกดี อืม
คนแก่อยู่บ้านเฉยๆน่ะ ได้ออกมาทำงานน่ะ ก็เหมือนก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย อีกอย่างหนึ่งก็ได้เจอผู้คนเยอะๆ สนุกดี
ฉันคิดผิดมาตลอดเลยอะ ว่าลุงอะลำบากลูกสาวทิ้ง ฉันขอโทษนะลุง ฉันไม่น่ามองลุงผิดไปเลยอะ